สวัสดีค่ะ ตรงนี้เป็นของทั้งหมดนะคะที่ซื้อมาจากตอนไปเที่ยวฮ่องกงนะคะ นี่ก็จะเป็นของที่ซื้อมาในรอบแรกนะคะ เดี๋ยวพิมจะมาแกะกล่องให้ดูค่ะว่าในนี้มีอะไรบ้างพร้อมกับบอกราคาด้วยนะคะว่าซื้ออะไรมาเท่าไหร่ค่ะ ถ้าอยากทราบก็ติดตามชมต่อได้เลยค่ะ
ของอย่างแรกเลยนะคะเป็นมาสก์นะคะจริงๆมันมาเป็นกล่องนี้เป็นรุ่นสีแดงนี่เป็นรุ่นสีดำนี่คือพิมแกะจากกล่องไปแล้วนะคะลอง test ใช้ตอนที่อยู่ที่ตั้งแต่ตอนที่อยู่ที่ฮ่องกงเลยปรากฏว่าไม่ค่อยชอบและไม่ค่อย work นะคะแต่ว่าความพิเศษของมาก็คือว่าแผ่นมันจะใหญ่มากคือว่ามันจะคลุมลงไปถึงตรงคอเลยอะค่ะลงไปตรงเนี้ยอีก5เซนก็คือถึงคอแล้วก็มันมีช่องรูตรงในที่อยู่ในมาสนะคะให้เอาไปเกี่ยวที่หูด้วยเลยเพราะนั้นเนี่ยมันจะเดินไปไหนทำอะไรก็ได้มันก็จะไม่หลุดนะคะแต่ว่ามันไม่ค่อย work อะกล่องหนึ่งก็จะมี5แผ่นนะคะอ่านไม่ออกเหมือนกันว่ามันแปลว่าอะไรนี้บอก power lifting อันนี้ก็บอก power lifting นะคะก็ ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่อันนี้ก็แต่ไหนก็ซื้อมาแล้วก็อาจจะทดลองใช้ไปก่อนนะคะดีไม่ดีมันอาจจะแบบว่ามาเดียวทีหลังอันนี้กล่องละ29เหรียญนะคะคือ1เหรียญฮ่องกงตอนที่พิมไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณ4บาท10สตางค์แต่ว่าโดน conversion ไปมาก็ลองคิดไปที่4บาท25 4บาท50อะไรอย่างงี้ก็ได้จะได้เลขกลมๆนะคะสำหรับอันต่อไปที่ซื้อมาก็คืออันนี้เป็นของคาแรงนะคะอันนี้พิมพ์ซื้อจากร้านบอนโจ ชื่อร้านแบบนี้ บอนโจ cosmetics เผื่อใครไปนะคะก็จะทราบไออันสองอันเมื่อกี้มาร์คนี่ก็ซื้อจากร้านเดียวกันนะคะก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้อันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่มโหฬารนะคะนี่คือไซส์400 ml 400 ml เลยนะคะแล้วราคาเต็มของเขาที่เขาขายอยู่ที่ร้านเนี่ยเขาขายอยู่ที่380แต่พิมพ์ซื้อมาได้ที่175เหรียญนะคะอันนี้เป็น cleansing milk สำหรับคนผิวผสมหรือผิวมันนะคะพิมพ์ยังอยากใช้ของผิวผสมหรือผิวมัน เพราะว่ามันไม่ต่างกันมากแล้วเนื้อมันก็จะเบากว่าเล็กน้อยนะคะอันนี้ก็ซีลมาอย่างดีนะคะให้เห็นเลยว่ายังไม่ได้เปิดเนี่ยเป็นพลาสติกแบบนี้175เหรียญคุ้มมากๆเลยเพราะว่าพิมไปดูที่ร้านซาซ่านะคะก็ของเหมือนกันเปียแต่ว่าราคาแพงกว่านี้นะคะแล้วก็มีของที่แบบทั่วไปที่ไปซื้อที่นู่นก็คือจะมีเป็น อันนี้ body lotion นะคะช็อป Eco Pure เป็นของออสเตรเลียก็คือข้อดีของมันก็คือว่ามันผสมรุ่นนี้เนี่ยผสมน้ำมันมะกอกนะคะ olive oil แล้วเขาก็ไม่ผสมเจ้า สารกันบูดด้วยนะคะแล้วก็เนื้อนุ่มนวล หอมกลิ่นหอมมีกลิ่นหอมนะเพราะฉะนั้นเข้าใจว่าคงจะผสมน้ำหอมนะคะสำหรับอันนี้เนี่ย body lotion นี้ราคา58เหรียญ58เหรียญนะคะใช้ดีใช้แต่ที่นู่นแล้วตอนนี้น่าจะเหลือสักเท่านี้แล้วนะคะลงไปเยอะหวบๆส่วนนี้เป็นเจลใส่ผมนะคะของ Lucidol เป็นของแมนดอมใช่ไหม ของแมนดอมใช่เป็นของแมนดอมเหมือนกันนะคะซื้อที่นู่นอันนี้29เหรียญ90เซนต์ก็คือ30เหรียญนั่นแหละค่ะก็ประมาณ120บาทอันนี้เป็นของรุ่นผมสั้นนะคะรุ่นขนผมสั้นแล้วก็เป็นแบบ super hard ก็อันนี้ต้องบอกว่ากลิ่นหอมจริงแล้วหลอดเป็นสีชมพูน่ารักคลิกเป็นไงล่ะ นี่นะคะ ใช้แล้วชอบนี่ใช้แล้วโอเคเลย ส่วนที่เหลือจำนวนมากนะคะ มาจากร้านซาซาเดี๋ยวพิมจะดูตามใบเสร็จเลยแล้วกันนะคะ เอาไปทีละอัน อันนี้ในใบเสร็จเขียนว่า Lock on Eyeliner นะคะ Lock on Eyeliner ราคา 68 เหรียญ อันนี้เนี่ยเป็นของ cosmetics ซึ่งต้องบอกตรงตอนที่ซื้อเนี่ยก็คือดูจากตรงนี้ค่ะว่าข้างล่างเนี่ยนะคะว่ามันมีหัวที่แบบเป็นรูปหยดน้ำบ้างเป็นอย่างนี้บ้างนะคะ ไม่ได้มีโอกาสที่จะเปิดดูข้างในเพราะว่าพนักงานขายอาจฆ่าเราได้ <laughs> เพราะว่ายืนจ้องหน้าตลอดเวลาเลยนะคะ ก็คือพอแกะออกมาจากกล่องของเขานี่นะคะพอเปิดมาด้านในอุ๊ยก็จะมีแบบวิธีใช้ซึ่งก็เป็นภาษาต่างดาวเช่นกันนะคะ อ่านไม่ออก ถ้าใครที่อ่านออกเดี๋ยวพิมจะถ่ายรูปแล้วก็ส่งไปให้ช่วยแปลมาให้พิมหน่อยนะคะ ก็คือจะมีหัวสองด้าน ด้านหนึ่งจะเป็นแบบว่าเข้าใจว่าเป็นฟองน้ำอะค่ะ ที่แบบใช้สำหรับทำให้มันฟุ้งๆนะคะ เกลี่ยให้มันฟุ้ง แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือจะเป็นตัวอายไลเนอร์เองแบบนี้ สีที่ซื้อมาเป็นสีดำนะคะ 68 เหรียญ แท่งสีชมพูสดใสน่ารัก อันถัดมา Keep Mist อันนี้นะคะ เป็นสเปรย์ที่ใช้สำหรับสเปรย์หลังจากที่แต่งหน้าเสร็จแล้วเพื่อให้เครื่องสำอางอยู่ติดแน่นทนนานระหว่างวันนะคะ ในนี้อ่านไม่ออกค่ะว่าเขาเคลมว่ามันจะอยู่ได้นานกี่ชั่วโมงนะคะ อันนี้ติดสกอตเทปไว้ราคาก็คือ 78 เหรียญสำหรับปริมาณบรรจุนะคะ ขอกระชากมันออกจากนี่ก็เป็นขวดเล็กๆ น่ารักแบบนี้นะคะ Attention please Rose Water Mineral Oil Free for all skin type นะคะสำหรับทุกสภาพผิวแบบนี้ เขาคิดว่าเป็นของญี่ปุ่นนะคะ ขนาดบรรจุคือ 35 กรัม จุเป็นแบบนี้เป็นสเปรย์นะคะ แล้วก็ที่เขาพูดตรงนี้ที่เขาติดสกอตสติ๊กเกอร์ข้างบนตรงนี้คือให้เห็นว่าสามารถเอาขึ้นเครื่องบินได้นะคะ เพราะขนาดบรรจุมันแค่ 35 ml เท่านั้น อันนี้ก็หวังว่าพอหลังจากที่ลองแล้วเนี่ย จะสามารถทำให้เครื่องสำอางอยู่ติดแน่นทนนานมากขึ้นไปอีกนะคะแล้วอันต่อไป eye concealer อันนี้ <laughs> ต้องบอกว่าซื้อเพราะ packaging เล็กน้อยนะคะ คือมันเป็นรูปหมีแล้วก็แบบมีตาแพนด้าข้างล่างเห็นแล้วก็ต้องขอมาลองนิดนึง แล้วก็หลอดเนี่ยเป็นสีเหลืองสดใสน่ารักนะคะ สีอ่อนพาสเทล อันนี้เนี่ยราคา 79 เหรียญนะคะ แกะดู 79 เหรียญของ Make Essence Sana อะไรเนี่ยนะคะ ลองอ่านกันดู กับหัวกับหางหรือเปล่าเนี่ย กับหัวกับหางนะคะเอาใหม่เอาใหม่ หน้าตาแบบนี้มีรูปน้องหมีอยู่ตรงนี้ด้วยน่ารักมากๆ สุดขีดนะคะ ขนาดบรรจุคือ 12 กรัม ถ้าเกิดว่าขายที่ญี่ปุ่นอยู่ที่ 950 เยนนะคะ ไม่แน่ใจว่า 950 เยนนี่มันเท่าไหร่กันนะคะ อันนี้เดี๋ยวพอ หลังจากวันนี้ก็คือเวลาทำวิดีโอสอนแต่งหน้าก็จะเอามาลองใช้ดูนะคะ ต่อไป Platinum Mascara อันนี้เป็นอันที่ถ้าใครที่ชอบดู tutorial ของชาวต่างชาติหรือคนไทยก็มีนะคะ ที่เห็นหลายคนที่แบบว่ามีโอกาสเดินทางไปเขาก็จะซื้อมาหรือว่าที่มาขายตามร้านที่แบบไม่ได้อยู่ในห้างประเภท อย่างเช่นร้านที่อยู่ในสยามค่ะ มันจะมีร้านหนึ่งที่แบบสีชมพูสีชมพูชื่ออะไรจำไม่ได้แล้วนะคะ ก็จะมาขายนี้ก็คือเป็น Fairy Drop Mascara นะคะ โด่งดังมหาศาล แล้วก็ขายที่นี่ก็ 500เข้าใจว่า 500-600 บาทอะไรอย่างนี้นะ ก็จะเป็นหลอดจะเป็นแบบนี้นะคะ สีชมพูสวยมากเลย เป็นประกาย หยิบออกมานะคะ ก็คือว่าเจ้าเปิดให้ดูแล้วกันไหม นะ ตรงแปรงอะค่ะ มันจะเป็นแบบกลมๆแบบนี้นะคะ สีที่พิมซื้อมานี่ก็เป็นสีดำแล้วก็เป็นรุ่น waterproof นะคะ กันน้ำด้วย ก็หวังว่าจะ ทำให้ปัดขนตาได้เด้งพอๆกันกับ Fiber Wig นะคะสำหรับราคาอยู่ที่ 110 เหรียญนะคะ 110 เหรียญ ก็ ราคาแพงพอสมควรสำหรับเทียบกับชิ้นอื่นๆที่ซื้อมานะคะ ถ้าเกิดขายที่ญี่ปุ่นอยู่ที่ 1,995 เยนนะคะ อันต่อไป Moon Drop Moist Lips นะคะ ใครที่เคยเห็นพิมพ์พูดถึงเจ้า ลิป กรอลิปมอยเจอไรเซอร์นะคะ ที่พิมชอบใช้ก็คือจะเป็นของ Revlon นะคะ ที่นี่เนี่ยจะเป็นรุ่นเดียวกันแต่ว่าแท่งของเขาเนี่ยจะเป็นสีดำนะคะ ปลอกข้างบนสีดำข้างล่างสีดำตรงนี้จะเป็นสีทองเหมือนกัน แล้วก็ด้านบนจะเป็นใสๆแบบนี้ แต่ว่าของเขาอันนี้เนี่ยเขาจะเป็นแบบว่า ด้านในตรงกลางจะเป็นสีอ่อนๆด้านนอกคือจะเป็นคนละสีกันนะคะ ถ้าเป็นของที่เมืองไทยจะเป็นสีเดียวกันทั้งหมด อันนี้เนี่ยที่เมืองไทยขายอยู่สัก200 250อะไรอย่างงี้มั้ง200 300 บาท อันนี้พิมซื้อมาที่ 30 เหรียญก็อยู่ที่ ประมาณ 120 บาทนะคะ ก็เลยอันนี้เนี่ยจะเป็นของที่ซื้อซ้ำทั้งในรอบแรกแล้วก็ซื้อรอบที่2 เพราะว่าพอซื้อเสร็จแล้วก็รู้สึกว่าซื้อไปเถอะ เพราะว่าที่เมืองไทยตอนที่มันซื้อ1แถม1ก็ยังไม่ถูกเท่านี้เลยนะคะ แล้วก็รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ชอบมากคือ พอใช้จนแบบว่ามันกุดหมดแล้วก็อยากเอาแบบเอาพายตักไอ้ที่มันอยู่ติดตรงก้นนะคะ ขึ้นมาเพื่อใช้ต่อ เพราะตรงนั้นก็ยังเหลือเยอะมากเลยนะคะ อันนี้ 27 เหรียญนะคะ ต่อไป Mini Chapped Ice Lip Balm นะคะ อันนี้สุดยอดละเล็กมากนี่เป็นลิปมันนะคะ เอาอันนี้ขึ้นมาเทียบให้ดูว่าขนาดมันต่างกันขนาดไหน ประมาณเกือบจะแบบ หนึ่ง ครึ่งเดียวอะค่ะ เล็กกว่าครึ่งหนึ่งอีกนะคะ อันนี้เป็นลิปมันที่แบบว่าแล้วนั้นก็ดึงจุกออกมาข้างในก็จะเป็น แบบนี้ไม่ได้มีที่หมุนนะคะ ให้ใช้วิธีเอานิ้วดันขึ้นเอา แล้วก็ถึงเวลาก็เอาปากเอาริมฝีปากเลยนะคะ พอละใช้ก็ริมฝีปากดันมันกลับลงไปนะคะ ขนาดบรรจุก็เล็กมากเลย คือประมาณว่า3 กรัมและราคาก็ 5 เหรียญ 5 4 20 ประมาณ 20 บาท แบบนี้ อันนี้กลิ่นที่พิมซื้อมาเป็นกลิ่น Cherry Lip Chap Ice ที่ไม่คิดว่ามันเป็นของ Chapstick นะหรือว่ามันเป็นของ Chapstick ก็ไม่รู้นะคะแล้วก็มี อันนี้อันสุดท้ายยังไม่อันสุดท้ายอันก่อนสุดท้ายนะคะอันนี้ก็เป็นลิปกลอสค่ะของ Revlon นะคะเป็นสีแบบนี้เป็นกระปุกอันนี้เนี่ยเป็นรุ่นใหม่ที่ออกที่นู่นนะคะ อันละ80เหรียญแต่ว่าตอนที่พิมไปซื้อเนี่ยมันลดราคาอยู่นะคะลดครึ่งนึง <laughs> ขนาดไปซื้อที่ต่างประเทศที่ถูกกว่าอยู่แล้วก็ยังซื้อตอนที่มันลดราคาอีกนะอันนี้ลดครึ่งหนึ่งนะคะเหลือ39เหรียญก็อันนี้เป็นกลิ่น Pink Crystal นะคะ Crystal Rose มี SPF 15 ด้วยนะคะก็คงจะอีกสักพักกว่าจะได้เปิดเพราะว่าอันที่ซื้อมาอื่นนี่เยอะแยะมากเลยอันสุดท้ายนะคะที่อยากจะ proudly present เมืองไทยมี Gatsby แบบนี้ต่างประเทศเขาก็มีกันเหมือนกันนะคะโดยเฉพาะที่ฮ่องกงอันนี้ที่ไม่เหมือนเมืองไทยก็คือว่าเขาเป็นสีดำจ้า เขาเป็นสีดำแล้วเขาบอกว่าอันนี้เป็นรุ่น Super Absorb เลยนะคะคือแบบว่าพอพึบลงไปปุ๊บเนี่ยหน้าแบบแห้งเลยอะไรอย่างนี้ก็ อันนี้อันละ ปรับ18เหรียญนะคะถ้า18เหรียญออกมาก็คือถูกกว่าที่เมืองไทยอีกที่เมืองไทยจะขายอยู่ที่ประมาณ105 105บาท109บาทอะไรประมาณนี้นะคะก็ทั้งหมดที่พิมพูดมาก็เป็นของที่พิมซื้อในรอบแรกนะคะคือซื้อวันที่2กันไปเที่ยวก็เดี๋ยว ก็ของเหล่านี้เนี่ยก็จะได้เอามาถูกมาใช้ตอนที่ไปทำ tutorial หรืออะไรอย่างนี้บ้างนะคะหรือถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมหรือกำลังจะไปเที่ยวฮ่องกงก็ลองถามพิมเข้ามาได้นะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามชมนะคะแล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ